EzForm สำหรับงานวิจัยทางคลินิกนี่นะครับ มีมิติที่ ดีมากอันหนึ่งก็คือมันไม่ใช่เพียงแค่ฟอร์มที่ เก็บข้อมูลเฉยๆ ต่าง ต่าง ฉบับ อิสระต่อกันไม่ใช่ แต่มันเกี่ยวโยงกันตามที่ออกแบบไว้นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็น จอยนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น ฟอร์ม Research ศูนย์ศูนย์เนี่ยก็จอยไปที่ แฟ้ม Person อย่างเงี้ยครับ โดยใช้ Joiner แฟ้ม Person หรือไฟล์อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นจอยมาที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับดังจะเห็นได้จาก Relational Diagram นี่นะครับ อันนี้คือ ทั้งหมดนะครับ ขยายขึ้นหน่อย ตัวบนสุดจะเป็น person นะครับ แล้วก็ถัดมา ก็จะเป็น เนี่ยครับ ใหญ่ขึ้น Research ศูนย์ศูนย์ ลิงก์กับ person แล้วก็ Research ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เนี่ย ลิงก์กับ ศูนย์ศูนย์ พวกนี้เป็นเป็น relational database นะครับ การใช้ข้อมูลจาก relational database เนี่ย วิธีที่สะดวกที่สุดเนี่ย เขาเรียกว่า เอาออกมาในรูปของ long format นะครับ ก็เลย พาทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็คลิก view custom table เนี่ย แล้วก็เพิ่ม table ใหม่เข้าไปนะครับ เรียกว่า data set หนึ่งแล้วกันนะครับ ฟอร์ม ที่เป็นตัวตั้งต้นเนี่ย คือ form research ศูนย์ศูนย์ ผมอยากได้ field อะไรทางด้านซ้าย ลองนึกถึงคอลัมน์สองคอลัมน์นะครับ ก็ได้ จาก ศูนย์ศูนย์เนี่ย ผมก็จะเอา เอาอ่า ไม่อยากเอาชื่อนะครับ เพราะว่าเป็นงานวิจัยเนี่ย ก็เลยเอาเอาชื่อย่อ คอลัมน์หนึ่งแล้วก็ ไอ ดี อีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ ไอ ดี ที่เรากำหนดให้นะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถเข้าถึง แฟ้ม เนี่ย participant ไอ ดี นะครับ ไม่เข้าถึง แฟ้ม person ได้ หรือเข้าถึงล็อกตรงนี้ได้ participant log นะครับ ศูนย์ศูนย์ เนี่ย ก็ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตาม ไอ ซี เอช จี ซี พี มาตรฐานการ ทำวิจัยใน มนุษย์นะครับ ซ้ายได้แล้วขวาคันนี้ครับ ขวาผมก็จะเอาฟอร์ม ตะกี้คือฟอร์ม ศูนย์ศูนย์ นะครับ หน้าตาจะจะเป็นแค่นี้ ผมก็จะเอามาแค่นี้สอง สองคอลัมน์นะครับ ฟอร์ม ศูนย์หนึ่ง เป็น screening นะครับ มี inclusion exclusion แล้วก็จบด้วย enroll ไหม หนึ่ง สอง นะครับ ผมก็เลยอาละได้หลักละ ผมจะเอาคอลัมน์ถัดไปนี่นะครับ นี่คอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์ที่สามผมจะเอาจากฟอร์มของผมเรียกมาเลยนะครับ research ศูนย์หนึ่ง ผมก็หา ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นี้ผมเอาตัวท้ายไปเลยว่า enroll ไหมผมก็จะหา มันก็มีเนี่ยครับ enroll ไหมเนี่ย enroll ก็มีมีตั้งแท่นอยู่ในใจนะครับ จะเอา exclusion criteria ไหมก็เอาพวกนี้ หรือ inclusion criteria ไหมเอาพวกนี้ผมผมไม่ผมเอา enroll ไหมจบนี่คือคอลัมน์ที่สามของตารางนี้นะครับ ผมเพิ่มไปอีกคอลัมน์ที่สี่ ผมจะเอาจากฟอร์ม research ศูนย์สอง ครับคราวนี้ครับ ศูนย์สอง ศูนย์สอง นี่เป็นเรื่องของอวัดน้ำหนักส่วนสูงนะครับ แล้วก็คำนวณ บี เอ็ม ไอ ผมไม่เอาน้ำหนักส่วนสูงหรอก ผมจะเอา บี เอ็ม ไอ เลยนะครับ ก็จะหา บี เอ็ม ไอ เนี่ยครับ Body Mass Index คอลัมน์สุดท้ายผมจะเอาของ ศูนย์สาม นะครับ ดู ศูนย์สาม หน้าตาจะประมาณนี้ มันถามทั้งหมด สิบ ข้อแล้วมีสกอร์ด้วยนะครับ ผมจะเอาแค่สกอร์หรอกไม่เอาทั้ง สิบ ข้อนะครับ ก็มาที่ Custom Table แล้วก็บวกคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ศูนย์สาม Research ศูนย์สาม แล้วก็หาคำว่า ดี เอ็ม เอฟ ที score ไม่เอารายข้อนะครับได้ละนะครับ โดยสรุปก็คือผมกำลังสร้าง Data Table ขึ้นจากการรวมเอาทุกฟอร์มทั้ง ห้า ฟอร์มนะครับทั้ง สี่ ฟอร์ม ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สาม สี่ ฟอร์ม ฟอร์มแรกเอา สอง คอลัมน์ ฟอร์มที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเอาเอาคอลัมน์เดียว เอาตัวแปรเดียวนะครับ ที่เด็ดยอดมาเลยผมก็เซฟ อันนี้ก็ได้ หนึ่ง table นะครับ ถ้าอยากหารูปแบบอื่น จอยฟอร์มอื่นก็เพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ดูได้เลย เห็นไหมครับอ่าเนี่ยคือคนแรกเนี่ย นะครับ พี ไอ ดี ก็เดิมเหมือนกันนะครับ แต่มา สอง ครั้ง Enroll ก็ Enroll ละ บี เอ็ม ไอ ก็เท่ากันมามา สอง ครั้ง แต่อันเนี้ยต่างไปนะครับ อันนี้คือพวกนี้คือฟอร์มเดียว record เดียวนะครับ ไม่ไม่เพิ่ม อันนี้คืออแต่ละครั้งที่มาก็เปลี่ยนไปนะครับสอง record สำหรับคนคนนี้หนึ่ง record สำหรับคนคนนี้ รวมแล้วก็คือสาม record แต่มี สอง คนนั่นเองไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า long format long ก็คือตามยาววางบนลงล่างแบบนี้ครับ อาจจะมีคอลัมน์หนึ่งที่กำกับ visit นะครับ ก็คือ date created นี่แหละ ก็จะได้รู้ว่าอันไหนมาก่อนมาหลังได้ แต่ถ้าหากเอามาเรียงกันไปตั้งด้านขวานะครับเขาเรียกว่า wide format อันนี้ ดี เอ็ม เอฟ ที total ก็จะมี สอง ตัวแปรก็คือ ดี เอ็ม เอฟ ที total หนึ่ง ดี เอ็ม เอฟ ที total สอง นะครับ สิบสี่ สิบ ก็จะมีแค่ สอง record คือคนละ หนึ่ง record อันนั้นเรียกว่า wide format แต่ละ format เนี่ยจะนำไปสู่รูปแบบการวิเคราะห์ที่ต่างกันนะครับ ด้วยซอฟต์แวร์ทางสถิติ แต่ว่าการจัดการอย่างที่ long เป็น wide wide เป็น long format นี้นะครับ ไปทำในซอฟต์แวร์ทางสถิตินะครับ เราจะไม่ทำตรงนี้ ตรงนี้คือการันตีให้ได้ว่าฟอร์มที่ดีไซน์ไว้กระจัดกระจาย แต่ลิงก์กันในนามข้างในเนี่ยสามารถเอามารวมกันให้เห็นภาพเลย ก่อนที่จะดาวน์โหลดออกใช้นี้นะครับ ทุกฟอร์มในลักษณะ long format ได้ แล้วหลังจากนั้นก็คลิก backup นะครับ เพื่อได้ตรงนี้เป็น data ศูนย์หนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับอาขีดหนึ่งเซฟลงไป อันนี้ก็คือเหมือน export นะครับ ก็คือการ export นั่นแหละ export ออกไปก็จะเป็น Excel นะครับ พอได้ Excel ก็จะไปวิเคราะห์อะไรก็ได้แล้วคราวนี้นะครับ วิเคราะห์ Data นี่อะไรก็ได้แล้วนะครับ คือข้อมูลที่มีเข้าสู่การวิเคราะห์ทางสถิติ แล้วก็จะจัดการพวก long เป็น wide แล้วก็ wide เป็น long ตามวิธีการที่ทางสถิติที่เขาต้องต้องใช้นะครับได้เลย อันนี้ก็ทำให้รูปแบบของการจัดการกับฟอร์ม ที่มีหลายฟอร์มในการทำวิจัยเรื่องเดียวกันผูกเป็น relational database เนี่ยได้รับการจัดการให้ผู้ใช้เนี่ยนะครับได้เห็นตั้งแต่ต้นเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่กระจัดกระจายกันอยู่แม้ว่าเครื่องมือตอนนี้กระจัดกระจายกันอยู่แบบนี้นะครับ ทางหนึ่งก็คือได้ Data ออกไปเลยอย่างที่ต้องการเป็น Custom Table อีกทางหนึ่งก็คือการ join Table พวกนี้เข้าเป็น Workflow อยู่ในโมดูลต่อไปคลิปต่อๆไปก็จะพาทำจนกระทั่งถึงได้แบบนี้นะครับ ที่คลิกเข้าไปแล้วก็ทำงานอย่างเป็นระบบได้เลย มีการ assign คนที่จะเข้าร่วม participate ในโปรเจกต์อะไรยังไง รักษาความลับความปลอดภัยยังไง ก็กระทำได้หมด กลายเป็น EzForm ที่นำไปสู่การทำ clinical research ที่ ได้มาตรฐานมีระบบ ง่าย แล้วก็มีรูปแบบของการ backup ทำให้ข้อมูลมีความปลอดภัย ตามที่ผู้ที่ทำวิจัย ต้องการที่จะ backup ว่าถี่ห่างเท่าไหนแค่ไหนได้เลยนะครับ